ต้องพูดกันตรงๆว่าโมจีนในยุคปัจจุบันเนี่ยมันพัฒนาขึ้นไปเยอะมากนะครับ แต่ก็ยังไม่ได้ดีมากซะจนแบบว่าเวอร์วังนะครับ แต่ว่าถ้าใครเคยดูคลิปผมกับการรีวิวเจ้าตัว Infinite Justice ที่เป็นสี part ใสนะครับ clear part นะครับผมก็จะรู้ว่าผมชมและอวยมันมากนะครับ ก็จึงเป็นเหตุผลที่ผมสั่งไอ้เจ้าตัวนี้มานะครับ มันก็คือ Infinite Justice ที่เป็น part สีเขาเรียกว่าอะไรวะสีเทา นั่นแหละ แต่ปรากฏว่า <laughs> ไอ้เจ้าตัวนี้นะครับ แม่งชิ้นส่วนผมหายเว้ยตอนนี้ผมแบบคือชิ้นส่วนปีกอะมันจะมีชิ้นหนึ่งที่มันอยู่อย่างเงี้ยนี่นะนี่อย่างงี้ใส่ให้ดู นี่แจ้งปัญหาไม่แต่ต้นคลิปเลย คือไอ้ตัวเนี้ยมันจะมีชิ้นหนึ่งไว้ที่มันจะเป็นประกับอยู่ตรงนี้นี่ชิ้นสีดำคุณเห็นอันนี้ไหมอันนี้ไม่ใช่ชิ้นของมันนะ original นะมันเป็นชิ้นที่ผมทำขึ้นมาเองนะครับมันเป็นเนี่ยไอ้ชิ้นปีกชิ้นนี้ทั้งชิ้นเลยมันคือชิ้นที่ผมทำขึ้นมาเองปั้นขึ้นมาเองนะครับนี่เห็นไหมมันเป็นชิ้นที่ไม่ใช่ original มันนะครับต้องบอกไว้ก่อน เพราะว่าชิ้นส่วนมันหายจริงๆผมว่ามันน่าจะหล่อไม่เต็มนะครับไม่น่าจะหายผมดูจากแผงแล้วอ่ะมันน่าจะหล่อมาแบบขาดนะครับหล่อขาดเอาละแต่ว่านั่นก็เป็นหนึ่งในปัญหาที่อยู่คู่โมจีนมานานนะครับการลดต้นทุนด้าน QC มันเป็นเรื่องปกติของโรงงานจีนอยู่แล้วนะครับทีนี้เรามาพูดถึงเจ้าตัวโมเดลกันดีกว่านะครับเรื่องการต่อที่ผมคงไม่ต้องพูดแล้วนะเพราะว่ามันคงใช้บล็อกเดียวกันกับไอตัว clear part นะครับก็คือตรงไหนที่มีปัญหาตัวนี้ก็จะยังมีอยู่แต่ว่าโดยส่วนมากแล้วตัวนี้จะเป็นหนึ่งในตัวที่ต่อง่ายมากๆง่ายที่สุดนะครับเหมือนที่ผมอวยไว้ก่อนนะครับซึ่งด้วยความที่ว่ามันต่อง่ายเนี่ยมันเป็นอานิสงส์จากการออกแบบของบันไดด้วยนะครับส่วนหนึ่งเพราะว่าบันไดเขาออกแบบมาดีนะครับไอ้ตัวนี้มันก็เลยได้อานิสงส์ในการทำไปด้วยนะครับโดยชิ้นหัวเนี่ยจากที่เมื่อก่อนนะครับจะเป็นการประกบชิ้นซ้ายชิ้นขวาเข้าหากันแล้วก็จะมีชิ้นตาอยู่ตรงกลางนะครับแต่จริงๆตอนนี้ไม่ใช่แล้วนะครับจะเป็นประกบชิ้นหน้าหลังนะครับก็จะเป็นหนึ่งในวิธีการซ่อนรอยเห็นไหมครับรอยชิ้นงานไปด้วยในตัวก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับของโมในยุคนี้นะครับจะชมว่าเป็นข้อดีของโมจีนไม่ได้นะนี่ต้องบอกว่าชมมันเป็นอานิสงส์จากการออกแบบของบันไดนะครับต้องบอกไว้ก่อนนะเพราะงั้นผมจะไม่พูดอวยว่าแบบว่าเอ้ยโมจีนออกแบบมาดีมันไม่ใช่นะครับตอนนี้มันก๊อปบันไดมาเต็มๆเลยซึ่งมันได้อานิสงส์จากบันไดมาก็เลยทำให้มันต่อออกมาง่ายนะครับเนี่ยเห็นไหมครับมันก็ยังถามว่ามีไหมมันก็ยังพอมีอยู่นะครับด้วยความเป็นโมจีนแต่ว่าโมจีนที่มีรอยประกบที่ส่วนหัวน้อยขนาดนี้นะครับอันนี้ผมถือว่าน้อยมากเลยนะถ้าเทียบกับไอ้ตัวแบบอย่างฟรีดอมหรือว่าอะไรพวกนี้อันนั้นคือแย่มากนะครับนี่อันนี้ถือว่าน้อยมากนะครับเห็นไหมเขาที่ให้มาเป็นเขาสีเทานะครับด้านในนี่จริงๆแล้วควรจะมีสติกเกอร์อยู่อันนึงแต่ผมก็ไม่ได้แปะมันไปนะครับผมแปะสติกเกอร์ไปส่วนเดียวนะครับตัวนี้ก็คือด้านในดวงตาของมันนะฮะ มีแค่นั้นนะครับไอ้ตรงนี้จริงๆแล้วก็เหมือนจะมีสติกเกอร์มาด้วยแต่ว่าผมก็ไม่ได้แปะไปนะครับก็ใครอยากแปะก็แปะนะครับสติกเกอร์ที่ให้มาก็ยังห่วยอยู่ตามสไตล์โมจีนนะครับ <laughs> ไม่ได้ดีขึ้นนะครับตรงด้านล่างอันนี้หัวเป็นแบบเขาเรียกอะไรนะเป็น ball joint นะครับเป็น ball joint ในส่วนหัวก็ประมาณนี้นะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรต่อง่ายคือตัวนี้มันต่อง่ายอยู่แล้วผมไม่ต้องพูดหรอกจริงๆอ่ะถัดมามาพูดกันในส่วนของลำตัวนะครับผมค่อนข้างที่จะชอบในส่วนของลำตัวตัวนี้เป็นพิเศษนะครับเพราะว่ามันออกแบบมาได้หลบจุดคือหลบสายตาในจุดไอ้นี่ได้ดีมากนะครับเพราะว่า จากที่ปกติลำตัวอย่างตัวแอเรียลเองก็จะมีจุดประกบที่เป็นซ้ายเป็นขวานะครับอย่างแต่ว่าไอ้ตัวนี้มันเป็นซีรีส์ที่ออกมาจากหลังต่อจากแอเรียลแล้วนะครับมันก็จะหลบชิ้นงานที่เป็นแบบว่าชิ้นประกบได้ดีนะครับอย่างนี้มันเอามาซ่อนไว้ตรงนี้เห็นไหมครับ จากตอนแรกที่ผมเห็นว่าประกบหน้าหลังเข้าหากันแล้วผมกลัวจะมีปัญหาเหลือเกินว่ามันจะแบบว่าพอประกบหน้าหลังเข้าหากันแล้วไอ้ด้านบนเนี่ยมันก็จะเห็นรอยประกบถูกไหมครับแต่ว่าบันไดเขาก็คิดมาแล้วนะครับ <laughs> อันนี้ไม่ใช่ความดีของโมจีนนะบอกไว้ก่อนมันเป็นข้อดีของบันไดก็คือเขาก็เอาชิ้นประกบด้านบนมาปิดด้านบนอย่างนี้นะครับก็มีอีกชิ้นหนึ่งเป็นพลาสติกมาแปะด้านบนเป็นชิ้นส่วนหน้าอกนะครับเพื่อที่จะปิดไม่ให้เห็นรอยต่อของตัวชิ้นงานนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเห็นไหมจากที่ตอนแรกมันควรจะมีรอยตัดอยู่อย่างนี้เห็นไหมมันควรจะมีรอยต่ออยู่นี้แต่ว่าตอนนี้ก็เรียบเนียนไปมองไม่เห็นเพราะว่ามีชิ้นพลาสติกชิ้นบนมาแปะอยู่นะครับทีนี้ถ้ามองจากด้านหน้าคุณจะมองไม่เห็นเลยว่าตรงไหนเป็นรอยประกบนะครับ ก็เป็นส่วนที่ทำได้ดีนะครับอย่างหนึ่งของบันไดนะครับแต่ว่าพอโมจีนก็มามันก็เลยได้อานิสงส์ผมพูดทุกครั้งเลยผมพูดบ่อยมากเลยนะเรื่องนี้ว่ามันไม่ใช่ข้อดีของโมจีนตัวนี้แต่มันเป็นข้อดีทางการออกแบบของบันไดแล้วไอ้ตัวนี้มันดันไปก๊อปมามันก็เลยได้อานิสงส์ตรงนั้นมาด้วยนะครับพูดทุกครั้งพูดทุกคลิปนะครับอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับไอ้ตัวหน้าอกของมันนะไอ้ตรงข้างหลังเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปว่ามันยังมีหลวมเนี่ยมันก็ยังหลวมอยู่เห็นไหมเนี่ยแต่ดูตัวเนี้ยเหมือนจะแน่นกว่าไอ้ตัว part ใสว่ะเนี่ยเหมือนจะแน่นกว่านะแต่ว่าจะแน่นกว่าจริงไหมยังไม่รู้นะครับยังไม่ได้ลองประกบดูเดี๋ยวรีวิวแยกชิ้นเสร็จเดี๋ยวเรามาดูกันว่าประกบเป็นตัวแล้วหน้าตาเป็นยังไงนะครับอ่ะถัดมาในส่วนของกระโปรงนะครับลืมบอกไปว่าตัวนี้เขาให้ water decal มาด้วยนะครับก็แต่ว่าเป็น water decal ที่น่าจะเป็นเฉพาะตัวของมันแหละมันมีคำว่า just ตรง justice อะไรมาด้วยนะครับแต่ว่าจะติดตรงไหนเนี่ยมันไม่มี decal guide มาให้นะครับผมก็ติดไปงูปลาแล้วก็ decal ส่วนมากเนี่ยจะเป็นสีขาวกับสีเทานะครับแล้วก็เป็นสีเทาแดงอย่างนี้นะครับแล้วก็สีขาวแบบนี้ซึ่งพอติดไปแล้วมันมองไม่ค่อยเห็นนะครับผมก็เลยไม่ค่อยได้ติดไอตัว decal ไปเยอะเท่าไหร่นะครับติดไปเล็กๆน้อยๆนะครับติดไปนิดๆหน่อยๆนะครับ ไอกระโปรงตัวนี้นะครับอย่างที่ผมบอกว่ามันขยับอย่างนี้ได้นิดนึงนิดนึงซึ่งจริงๆอ่ะถ้าถามว่ามันขยับได้มากไหมมันหันได้เลยนะนี่ถ้าผมเรายกขึ้นอย่างนี้นะแล้วบิดใช่ปะมันจะบิดไปได้เยอะแต่มันมีแต่นะแต่พอมันประกบเข้าไปกับส่วนลำตัวแล้วผมมั่นใจว่าจะยกมันขึ้นมาขนาดนี้มันคงเป็นไปไม่ได้เพราะงั้นมันก็คงบิดได้เล็กๆน้อยๆนะครับเพื่อพอให้ action ได้นิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อยประมาณนั้นพอเป็นกิมมิคนะครับกระโปรงหน้าเนี่ยมาแบบ2ชิ้นติดกันนะครับก็ถ้าใครอยากให้มันแบบอิสระต่อกันก็ต้องผ่ามันออกจากกันนะครับ กระโปรงหลังมาเป็นแบบชิ้นเดียวนะแล้วก็จริงๆตรงนี้มันควรจะเป็นสีดำใช่ไหมครับแต่ว่านี่เขาก็ไม่ได้แยกชิ้นสีมาให้ก็อ่ะไม่เป็นไรนะครับไม่ได้ซีเรียสกันถือว่าก็สวยไปแบบนึงแล้วก็มันก็ไปอยู่ในจุดที่มันรับสายตาด้วยนะครับนี่คุณสังเกตว่าคุณจะไม่เห็นรอยต่อหรือว่ารอยอะไรจากการออกแบบโมในยุคใหม่เลยนะครับถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะที่ผมชอบนะแล้วก็อันนี้ก็ยิ่งได้อานิสงส์ตรงนั้นมาก็ต่อง่ายเข้าไปใหญ่เลยนะครับในส่วนกระโปรงนะครับก็กระโปรงก็มีแค่นี้นะครับก็คือเปิดได้2ข้างนะครับแล้วก็อันนี้ยกขึ้นลงได้แล้วก็หมุนได้นะมันหมุนได้มันหมุนได้มันเป็นเนี่ยมันหมุนได้นิดหน่อยนะครับซึ่งจะหมุนไปทำไมก็ไม่รู้ <laughs> ถัดมาเรามาดูกันที่ส่วนแขนนะครับ นี่ อันนี้คือส่วนแขนนะฮะ แขนเนี่ยจะงอได้ตามสไตล์บันไดในยุคนี้เลยเห็นปะนี่คือ high grade นะ high grade ยุคเก่าเนี่ยคุณไม่สามารถทำอะไรอย่างนี้ได้เลยนะ <laughs> การงอแขนขึ้นมาสุดขนาดนี้เป็นเรื่องยากมากเลย ซีรีส์ที่ทำได้อะผมจำไม่ผิดนะมันน่าจะมีแค่ซีรีส์ Double O ด้วยซ้ำมั้งที่ทำอะไรแบบนี้ได้นะครับ แต่ว่าซีรีส์นี้ก็เริ่มยุคใหม่ๆนี่ถือว่า high grade เป็นตัวน่าประทับใจนะ มันทำให้ผมเริ่มกลับมาสนใจ high grade บันไดแล้วอะจากที่เมื่อก่อนผมต่อแต่ Master Grade นะครับ ก็คุณจะเห็นว่าช่วงหลังๆนี้ผมจะต่อ high grade บันไดเยอะมากนะตั้งแต่ไอตัว Rising Freedom หรือว่า Build Burning หรือว่าตัว Build Diver ที่ผมซื้อมาแล้วก็ยังไม่ได้รีวิวให้คุณดูนะครับ แต่ว่าแขนก็ประมาณนี้แล้วกันนะ ชิ้นหัวไหล่มาอย่างนี้นะครับ ชิ้นแขนมาแบบนี้หมายความว่าไอ้ตรงแขนเนี่ยมันก็จะฟรีได้อิสระแบบ 360 องศาเลยครับ ก็หมุนได้นะครับ ตรงชิ้นหัวไหล่เนี่ยมันจะขยับได้อย่างนี้ประมาณหนึ่งประมาณหนึ่งเห็นไหม โฟกัสดิมันจะขยับขึ้นลงได้ประมาณหนึ่งนะครับ ไม่ได้เยอะมาก เพราะว่ามันไม่ได้อิสระ จากชิ้นarmor part shoulder แหละ มันก็จะขยับได้แค่แบบระดับหนึ่งแต่ว่าก็เพียงพอต่อการจัดท่านะครับ ถัดมาเรามาดูที่ส่วนขากันบ้างไหมมาดูที่ส่วนขานะครับ ขาตัวนี้ขยับได้ระดับไหนคุณเห็นจอยอย่างนี้แล้วคุณก็น่าจะเข้าใจว่าขามันคงเตะขึ้นมาได้สุดนะครับ นี่เห็นปะข้อต่อของขาเนี่ยพอมาเป็นแบบนี้มันจะกางขาออกมาแนวนี้ได้สุดเลย ส่วนการกางระดับนี้ก็ได้ประมาณนี้อันนี้คือสุดแล้วนะ ไปสุดกว่านี้ไม่ได้แล้วนี่ได้ประมาณนี้นะครับสำหรับจุดขยับตรงส่วนขานะฮะแล้วก็อันนี้ก็ขยับขึ้นลงได้แต่ว่าผมรู้สึกมันแบบ มันแปลกๆอะผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่า แบบองศามันแปลกๆนะอันเนี้ยผมนะครับก็ขยับได้นะครับ ขาก็งอได้สุดประมาณนึงนะครับ ประมาณนี้แล้วก็ไอ้ตรงนี้ก็จะเป็นชิ้นที่แยกกันกับส่วนเกาะขานะ มันจะเป็นชิ้นที่อยู่ตรงหัวเข่านะครับ แล้วก็ไปเชื่อมกันนี่ ก็ขยับเปิดปิดได้นะครับ เปิดขึ้นเปิดลงได้ให้พอสวยงามนะครับ ในส่วนเท้าเนี่ยขยับได้ไหม เท้างอได้นะครับ งอได้ระดับหนึ่งนะครับ ระดับนี้ ไอ้ส่วนเท้าเนี่ยผมแนะนำว่าเวลาประกอบนี่ให้ระวังนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันประกบเข้าไปค่อนข้างยากเลย ด้วยความที่มันเป็นการออกแบบดีไซน์แบบใหม่ของบันไดด้วยมั้ง มันต้องการให้มันแน่นหนา แต่ผมว่าพอแบบเนี้ยพอเวลาที่ประกบชิ้นสีดำเนี่ยเข้าไปกับไอ้ชิ้นพลาสติกอันนี้ก็เสียวหักอยู่เหมือนกัน เนี่ยไอ้ชิ้นเนี้ยระวังนะครับ แล้วก็หลุดง่ายด้วยเนี่ยแต่ไม่ต้องออกแรงเลยเมื่อกี้อ่ะชิ้นนี้ระวังหายนะครับ ชิ้นเล็กมากเลยอยู่ข้างในเนี่ยนี่อันนี้ระวังหายนะเนี่ยชิ้นสีดำตัวนี้ ขาไปแล้วเท้าไปแล้วปืนแยกชิ้นมาให้2สีโง่ๆไม่มีอะไรนะครับ เป็นการประกบปืนแบบ3ชิ้น4ชิ้นประกบเข้าหากันนะครับ ก็จะมีตัวที่เล็งอันหนึ่งนะครับ แล้วก็เป็นชิ้นสีเทา2ชิ้นประกบเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วมาดูส่วนปีกกันบ้างไหมนี่คือส่วน backpack นะครับ ปีกของมันก็อย่างที่บอกนะครับว่า part มันหายไปผมก็ต้องไปนั่ง ทำชิ้นงานใหม่ออกมาแล้วก็ตอนนี้ยังไม่ได้ติดกาวติดอะไรเลยเดี๋ยวจะต้องติดกาวมันอย่างนี้นะครับให้มันอยู่ลักษณะนี้จริงๆผมสั่งกล่องใหม่ไปแล้วล่ะเพื่อที่จะเอามาตั้งโชว์ส่วนไอ้ตัวเนี้ยเดี๋ยวยังไม่รู้ว่าจะเอายังไงกับมันนะครับแต่ว่า นี่อย่างที่เห็นนะครับมันก็จะอยู่ประมาณนี้ปีกเห็นไหมกลางได้นะครับกลางซ้ายกลางขวาได้แล้วก็อันนี้ขยับได้นิดหน่อยนิดหน่อยนี่ขยับขึ้นขยับลงได้แต่ว่าโอ้ไอขยับขึ้นเนี่ยแบบเนี้ยมันค่อนข้างที่จะหลวมนะครับหลวมมากเลยอ่ะไม่ใช่ค่อนข้างอ่ะมันหลวมเลยแหละมันหลวมมากเลยเนี่ยไม่รู้ว่าจะมีปัญหาอะไรกับตอน action ท่าไหมเดี๋ยวต้องลองดูนะครับว่าทำไมมันหลวมขนาดนี้นะฮะอาวุธที่ให้มาเนี่ยก็มีเยอะแต่ว่าผมจะให้ดูส่วนหนึ่งที่ผมชอบก็คือ <laughs> Beam Saber ที่เป็นแบบต่อ2อันมาแล้วที่ถอดออกจากกันไม่ได้นี่เป็นหนึ่งในของที่ผมชอบนะเพราะว่า ไอ้ Beam Saber ที่แบบประกบหน้าประกบหลังของ high grade อะทุกตัวเลยส่วนมากแม่งจะมีปัญหาคือแบบว่าแม่งจะหลุดง่ายแต่พอมึงทำมาเป็นตัวชิ้น fix style อย่างเงี้ยคือมึงออกจากกันไม่ได้แล้วมันก็จะอยู่อย่างนี้ไปตลอดนะครับก็คือไม่มีปัญหาแน่นอน <laughs> ว่ามันจะหล่นหายนะครับส่วนชิ้นโล่ก็ยังคงคอนเซปต์ปัญหาเดิมที่ผมเคยบอกนะครับจากตัวเดิมตอนแรกผมเข้าใจว่ามันเป็น ชิ้น error part ละมั้งแต่ว่าทีเนี้ยพอได้มาลองต่อดูของไอ้ตัวนี้แล้วอ่ะผมก็บอกว่ามันคงไม่ใช่แล้วล่ะมันน่าจะมีปัญหาที่มันจริงๆ <laughs> นะครับคือมันประกบไม่เข้าไอ้ตัวเนี้ยมันใส่ยังไงวะ ถ้ามันประกบอยู่งี้นะครับแล้วคุณจะเอามันเข้าไปประกบแบบนี้แบบในจุดที่มันควรจะอยู่นะอ้าวหลุดหมดอ้าวใส่ยากชิบหายเลยเนี่ยถ้ามันจะอยู่อย่างเงี้ยนี่คือท่าที่ถูกต้องที่มันควรจะอยู่แล้วคุณดูนะถ้าผมปล่อยมือ <laughs> คือมันจะได้งอกเลยเว้ยคือมันอยู่ไม่ได้อะผมไม่รู้อ่ะเดี๋ยวผมต้องลองซื้อผมไม่มีตัวเนี้ย ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมมันอยู่ไม่ได้นะครับเนี่ยมันก็จะมีเดือยเข้าไปล็อกอย่างนี้เห็นไหมแล้วคุณจะเอาไอ้ตัวเนี้ยไอ้เดือยเล็กๆโง่ๆเนี่ยเข้าไปเสียบในร่องนี้ให้มันดังแป๊กเห็นไหม แล้วมันก็จะอยู่แล้วมันก็จะเอาเข้าไปเป็นการยึดรั้งกันแบบนี้นะครับซึ่งอยู่ไม่ได้อยู่แล้วเนี่ยเห็นไหมหลุดกาวนะครับก็ถ้าใครจะต่อหนึ่งในข้อเสียที่เป็นนะครับเดี๋ยวเรามาลองประกอบกันดูไหมว่าหน้าตาจะออกมาเป็นยังไงนะครับโอ้โห คลิปนี้พูดมายืดยาวมากแล้วก็ เริ่มจากแขนแล้วกันนะเมื่อกี้ผมจะลองต่อแขนดูผมรู้สึกว่าแขนมันต่อยากมากเลยตอนนี้ไม่รู้ว่าทำไมอ่ะโอ้โหก็คือ เรียบร้อยแขนหนึ่งข้าง นะครับแขนนี่มันไม่ได้มีแบ่งซ้ายแบ่งขวานะข้างซ้ายข้างขวามันจะเหมือนกันเลยนะครับก็คือต่อข้างไหนก็ได้นะฮะแล้วก็ลองเอามือมาใส่นะครับ หนึ่งข้างแขน เชี่ยแม่งใส่โคตรยากอ่ะโอ้โหแขนนี่คุณหาองศามันดีๆนะ โอ้ไม่ต้องกลัวหลุดนะถ้ามึงทำมาขนาดเนี้ย <laughs> ไม่หลุดแน่นอนเชี่ยแม่งโคตรแน่นนะครับแขนแม่งแน่นมาก อ่ะ ตัว หัวประกบกันนะครับเป็นแบบบอลจอยอุ้ยเสียบง่ายเว้ยแต่แขนแอบประกบยากนะครับ ไม่เอาต่อขาก่อนดีกว่านะครับเราไปที่ส่วนขาก่อนน่าจะง่ายกว่าขานี่อย่างที่เห็นนะครับว่ามันจะมีจอยเป็นแบบพินนะครับซึ่งผมชอบจอยแบบนี้มากๆเลยเวลาประกอบมันโคตรง่ายเลยเห็นไหมมันแค่เสียบเข้าไปจบแล้วไม่ต้องอะไรเลย กดให้มันสุดนิดนึง อีกข้างหนึ่งนะครับ Infinite Justice นี่เรียบร้อยโอ้ทำไมซ้ายขวาแม่งความหลวมไม่เท่ากันเลยวะต่อไปเท้ามีซ้ายมีขวาป่าวะไม่มีหรอก <laughs> นี่เท้าใส่ยากพอมันไม่เป็น PC แล้วมันก็จะเหนื่อยนิดนึงนะเวลาประกอบโหหลุดเลย เท้าที่ใส่โคตรยากเลยเชี่ยเอาจริงดิมึงจะยากไปโอ้โหหักเลยมั้งน่ะอ๋อยังเดี๋ยวนะเท้ามึงก็ยากเกิน โอ้อยู่ไงวะซ้ายขวาอย่างเงี้ยเหรออ่ะนะครับโหเท้าใส่โคตรยากเลยแนะนำว่าให้ถอดไอ้ชิ้นนี้ก่อนนะแล้วก็ดันไอ้ก้านรับน้ำหนักของมันเข้าไปเอานะครับจะใส่ง่ายไหนวะนี่ มันก็จะมีรอยเปื้อนด้วยนะนี่ของผมเนี่ยไม่รู้เป็นรอยเปื้อนจากอะไร แต่ไม่ถึงกับเจ็บนิ้วนะที่ผมบอกว่าใส่ยากอ่ะมันก็ใส่ยากแต่ว่ามันไม่ได้ถึงขั้นที่แบบว่าคุณจะเจ็บนิ้วหรือว่าอะไรนะก็แค่ใส่ยากเฉยๆนะครับตัวมาใส่ตัวก็เป็นแบบพินโง่ๆเลยนะครับใส่เข้าไปแบบนี้ว้าเกือบสวยเลยนะแค่นี้ก็รู้สึกเท่แล้วอ่ะยังไม่ใส่แขนเลยแขนใส่เข้าไป แขนนี่ใส่ง่ายนะครับใส่ง่ายเพราะว่าเป็นบอลจอยแล้วก็ค่อนข้างแน่นเลย decal ที่มันให้มาเนี่ยผมไม่รู้ว่าผมใส่ผิดหรือใส่ถูกนะผมก็ใส่ไปเรื่อยเลยจริงๆโอ้ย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  ประมาณนี้ประมาณนี้ ขอเอียงเลย แน่นหนานะพอใส่เข้าไปแล้วรู้สึกว่าไม่มีตรงไหนที่มันแบบหลวมหรือก๊อกแก๊กที่แบบพร้อมจะหลุดเลยอะรู้สึกใส่ง่ายไปหมดนะครับ ลองให้มันถือปืนดูไหมถือปืนเหรอ เหน็บแล้วกัน Justice มันควรจะถือดาบนะครับ Justice มันไม่ควรถือปืนดูไม่ค่อยเข้าปืนนี่รู้สึกหลวมมากเลยว่ะเนี่ยพร้อมจะหลุดแน่นอนตรงส่วนของปืนเวลาใส่ก็ระวังกันดีๆนะครับส่วนไอ้อันนี้เดี๋ยวผมต้องกาวว่ะถ้าไม่กาวอ่ะมันหลุดแน่นอนขออนุญาตนะครับกาวปีกตอนแรกนึกว่าจะใช้อันนั้นได้นะครับ ต้องทำหญ้าซีเมนต์ หยอดยังไงดีนะหยอดเข้าไปในร่องดีกว่านะครับ เรียบร้อยนะครับใส่เข้าไปแล้วกดไว้นิดนึงมันคอยจะหลุดนะฮะไอ้ปีกนี้ผมทำมา fitting ไม่ค่อยพอดีด้วยผมปั้นใหม่ทั้งชิ้นเลยนะปีกเนี้ยไม่ได้แบบว่าเอาของเก่ามาใช้นะครับ มันก็คอยจะหลุดคอยจะอะไรนะครับ เดี๋ยวคงอยู่นะครับปล่อยมันเราอย่าไปเร่งรีบกับการต่อโมนะครับจริงๆผมควรที่จะประกอบมันให้จบซะก่อนที่จะมารีวิวแล้วเนี่ยไม่งั้นแม่งกินเวลาเนี่ยไอ้อย่างเงี้ย เอาให้มันอยู่อย่างเงี้ยแล้วกันนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มันคงติดอ่ะวันนี้มันน่าจะไม่ติดหรอกคงอยู่ได้ประมาณนี้แหละฝั่งนี้เรียบร้อยไปแล้วฝั่งนี้ยังต้องกดอยู่นะประมาณนี้ก็เอาแล้วนะครับไม่ได้ซีเรียสกับมันมากโหพลาสติกผมละลายหมดเลยนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับไอ้ตัว แล้วก็เอายังไงกับชิ้นนี้ดีวะคงต้องกาวแหละดูแล้วอะนะ คงต้องกาวไว้นะครับไม่งั้นก็อยู่ไม่ได้เหมือนกันเดี๋ยวกาวเข้าไปในร่องมะนาวนะครับโอ้โหกระเด็นนะยังไงก็ต้องกาวนะครับชิ้นนี้ไม่งั้นอยู่ไม่ได้จริงๆชิ้นโล่นะครับยังไงก็ต้องกาวไว้เอ๊ะเขามีฐานมาให้ปะตัวนี้เหมือนจะไม่มีฐานมาให้นะครับไม่งั้นเดี๋ยวผมคงต้องใช้ Action Base ของผมเองต้องเหลาวะเนี่ย ใช้ได้โอเคเดี๋ยวปิดฝานี่ก่อน เสร็จแล้วก็เอาปีกไปใส่เป็นปีกที่ตอนนี้อุบาทมากเลยนะคุณเห็นปะนี่ชิ้นขาวๆไหลเยอะไปหมด เดี๋ยวไว้ว่างๆผมมานั่งกดมันไว้แล้วกันแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวรีวิวให้คุณดูก่อนว่ามันจะดีหรือไม่พอประกบปีกเข้าไปแล้วเหมือนเดิมนะครับ <laughs> ปีกนี่คุณไม่ต้องคาดหวังนะมันจะอยู่ได้นะพอเป็นโมจีนอะเนี่ยหล่นเหมือนกันนะครับ อ่ะฝั่งนี้ถือโล่หน่อยเป็นไง โล่มันถือได้อยู่อันนี้กำลังจะบอกเลยว่าถือได้ <laughs> แม่งไหลหนักจัดนะครับใส่ทั้งเอฟเฟกต์ใส่ทั้งอะไรเอาก็อยู่ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่แต่ว่ามันอยู่ตรงๆไม่ค่อยได้นะครับ เสร็จแล้วก็เดี๋ยวเอามือมาถือดาบ Beam Saber หน่อยสิว่าแกถือได้ไหม อ่ะ หลวมว่ะพอถือ Beam Saber แล้วหลวมงอแงงอแงงอแง แต่เราไม่ซีนะครับ แค่มันถือได้ก็พอละอ่ะเดี๋ยวเรามาลองจัดท่าทรวดทรงองค์เอวมันดูสักหน่อยว่ามันจะเป็นยังไงนี่ก้มหน้าหน่อยปีกผมเห็นบางคนนี่เขาจัดท่าอย่างเท่เลยนะไอตัว Infinite Justice เนี่ย ทำไมถือมาไกลขนาดนั้นถือตรงกลาง ประมาณนี้ได้ไหมโหโล่มันพอติด effect part แล้วแบบโคตรหนักเลยโล่มันติด effect part แล้วมันถือไม่ได้เลย คอยจะไหลลงตลอดเวลาไอ้โล่ไม่ติด effect part แล้วยืนไม่ได้ อ่ะไม่เป็นไรอยากยืนท่านี้ก็ยืนไปนะครับเราไม่ว่ากันไม่ว่าน้องอยู่แล้วโมจีนนะครับเราทำความเข้าใจกับมันได้นะฮะรับสภาพได้อยู่แล้วนะแล้วถ้าอยู่อย่างนี้โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับได้ไหมได้อยู่ไหมได้แหละ อ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการรีวิวเจ้าตัว Infinite Justice สี Grey นะครับสีเทานะครับแต่โดยรวมถือว่าเป็นหนึ่งในตัวที่สวยมากนะตัวเนี้ย ก็ใครชอบก็ไปจัดกันได้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ